ครับ เด่นบนประจำงวดวันที่ 1 กันยายน พ.ศ. 2567 ครับ เด่น 2 เด่น 6 ตัวมา 2 ตัว เด่น 7 8 9 1 3 4 ครับ เด่น 2 ตัวมา 1 ตัว เด่น 7 กับ 8 วิ่ง 8 ตัวเดียว ส่วนเลขจับคู่ก็มี 79 71 73 74 78 89 81 83 84 77 ครับ ชุดเด่น ชุดเน้น ชุดฟันธงก็มี 78 89 81 ครับ ครับ นี่ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนจงพิจารณญาณในการรับชมครับ ครับ สำหรับงวดที่แล้วก็หลุดเนาะครับเนาะ เด่นบนงวดที่แล้วหลุด งวดนี้คือสิบ่หลุดเนาะครับ แต่ก็บ่แน่ครับ หวยสัญจร หวยสัญจรอิหยังก็เกิดขึ้นได้เนาะครับเนาะ ตั้งแต่ว่าแม่นหวยสัญจรก็ยังบ่เข้าอยู่ แต่ว่างวดนี้ก็มาลองมาลุ้นเบิ่งครับ วิ่ง 8 เด่น 7 กับ 8 สิมาบ่เนาะครับ วิ่ง 8 ตัวเดียว ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสิน พารวยนำเด้อครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคน จงโชคดีเด้อครับ สวัสดีครับ